นี่เหรอคือวิวที่สวยมาก
ดีกว่าไป
ดีกว่าไปอีก
ว้าวเรามากินกาแฟกันนะคะ
เพื่อนผมมันชอบกันมาหน้าหนาวมันบอกสวยมาก แล้วก็คือมันบอกว่ามึงไม่ต้องมาอะไรมากมึงอัดเพลงชิวๆมึงมาเยอะๆ ขับรถนั่งกินลมไป
ใช่
แล้วมึงก็หาที่พักนอน มากับแฟนมึงสองคน
ใช่
มึงไม่ต้องคิดมากกลับไปมึงก็ท้อง
อ่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ละ
นี่นะครับออฟเลิฟ
มันเป็นของใครอะ
เฉพาะลูกค้าเข้าพัก
ถึงแล้วนะคะเป้าหมายของเรา
คนเยอะ มั่ว
ลงมาถ่ายรูปกันสักหน่อยไหม
ว้าว
เขาให้เข้าถ่ายรูปไหมวะ ว้า ว้า
ไหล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 
อ๋อออก YouTube นะคะ เก็บกิริยาหน่อยนะคะคุณมด
ว้าว้าว้า
มาดูอันนั้นไหมน่ะดูคตินะสวยด้วยน่ารักด้วยน่ะ
เออว่ะ
ไงล่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ดูคติมันล่ะ
ยังเจ๋งอ่ะ
แน่นอนอะขับรถนี่ดีกว่า
โอ้คันเท่าไหร่แม่คุณ
ผู้หญิงขับเหรอ
ผู้ชายมากับแฟน
มากับแฟนเขาเด้
อ๋อผู้ชายขับผมนึกว่าผู้หญิงนี่ขับ
ดูครับติ